จนคอมพิวเตอร์มามีจริงๆนะครับ มามีจริงๆเอาในช่วงประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยปีนี่เองนะครับ โดยคอมพิวเตอร์ยุคแรกจะเรียกว่าคอมพิวเตอร์ยุคหลอดสุญญากาศครับ หลอดสุญญากาศหน้าตาเป็นยังไง เรามาดูที่ท้ายหน้าแบบนี้นะครับ คล้ายๆหลอดไฟนั่นเองนะครับ เอาละ หลอดสุญญากาศนะครับ จะทำหน้าที่ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งใช้ส่งสัญญาณศูนย์กับหนึ่งนะครับ ถ้าน้องๆเคยได้ยินคำว่าคอมพิวเตอร์มีภาษาข้างในเป็นศูนย์กับหนึ่งนะครับ เลขศูนย์ก็คือหลอดสุญญากาศไม่มีพลังงานคือไม่สว่างนับเป็นเลขศูนย์ถ้าสว่างขึ้นมานับเป็นเลขหนึ่งนะครับ ดังนั้นการคำนวณของคอมพิวเตอร์ยุคหลอดสุญญากาศ จึงใช้หลอดไฟเนี่ยครับในการช่วยคำนวณนะครับ โดยการ input คำสั่งเข้าไปนะครับ ยังคงใช้บัตรเจาะรูในการเก็บข้อมูล แล้วก็คำสั่งอยู่นะครับ เช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์ยุคแบบเบจหรือว่าเครื่องวิเคราะห์แบบแบบเบจนะครับ ก็คือใช้บัตรเจาะรูนะครับ ในการสั่งงานอยู่ แล้วก็ ความเร็วก็จะไม่สูงมากนะครับ ความเร็วไม่สูงมากก็คือเป็นหน่วยหนึ่งในพันวินาทีเท่านั้นเองนะครับ หรือจะเรียกว่า millisecond ก็ได้นะครับ millisecond ในระยะแรกครับ คอมพิวเตอร์แบบนี้ใช้ในการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ โดยเครื่องแรกของโลกนะครับ เครื่องแรกของโลก อันนี้มีออกสอบบ้างเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า เอ บี ซี ครับ มีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ พุทธศักราชนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยเจ้าเครื่องนี้ยังไม่สามารถโปรแกรมอะไรใหม่ๆเข้าไปได้นะครับ ทำหน้าที่ได้แค่คำนวณตามโปรแกรมที่ตั้งเอาไว้เท่านั้น จนต่อมานะครับ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก คอมพิวเตอร์เครื่องที่สองของโลกถูกสร้างขึ้นมาครับ เรียกว่าเครื่อง Colossus นะครับ Colossus แต่มันเป็นความลับมากๆนะครับ จนเมื่อเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนี่ยถึงจะมีคนรู้จักเครื่องนี้นะครับ Colossus ใช้ในการถอดรหัสสัญญาณรับการสื่อสารของกองทัพเยอรมันสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ถัดมาครับ คอมพิวเตอร์ที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ต้องเรียกว่าใช้งานทั่วไปนะครับ เครื่องแรกชื่อว่า ENIAC ตัวนี้ออกข้อสอบบ่อยมากนะครับ คอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องแรกที่ใช้งานทั่วไปมีชื่อว่าอะไรชื่อ ENIAC นะครับ พัฒนา สองสี่แปดหก พัฒนาเสร็จ สองสี่แปดแปด นะครับ ส่วนคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่เอามาใช้งานในทางธุรกิจนะครับ ก่อนหน้านี้ใช้งานในทางรัฐบาลทางวิจัยทางทหารหมดเลยนะครับ ในทางธุรกิจเครื่องแรกชื่อว่า UNIVAC นะครับ ตรงนี้ออกข้อสอบบ่อยมากนะครับ คือพี่ต้องเรียกว่าเป็นข้อสอบหลอกนะครับ ดังนั้นเราจำง่ายๆครับ ถ้าธุรกิจเนี่ยคือ UNIVAC แต่ถ้าทั่วไปโดยที่ไม่ไม่ได้เป็นทางธุรกิจเนี่ยคือ ENIAC นะครับ ธุรกิจนะครับ อันนี้ทั่วไปนะครับ เราต้องจำสองตัวนี้นะครับ ออกในหลายๆสนามสอบเลยนะครับ พี่มีประสบการณ์รวมถึงตอนที่ไปช่วยเขาออกข้อสอบก็เห็นอาจารย์ท่านอื่น เอาคำถามนี้กลับมาออกอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ คอมพิวเตอร์ในยุคนี้สามารถพัฒนาโปรแกรมได้ครับ โดยใช้ภาษาเครื่อง ภาษาเครื่องก็อย่างที่พี่บอกครับ คือเลข ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เป็นเลขฐานสองนะครับ แบบนี้เรียกว่าภาษาเครื่องหรือว่า Machine Language ก็ต้องอาศัยความชำนาญมากๆนะครับ เพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ยุคนี้ใช้แค่ศูนย์กับหนึ่งจริงๆนะครับ คอมพิวเตอร์ยุคนี้นะครับยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องความไม่เสถียรครับ เมื่อหลอดไฟเสียนะครับ หลอดไฟตามบ้านเราก็ก็มีโอกาสที่จะเสียอยู่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นเมื่อมันอยู่กันเป็นพันๆหมื่นๆหลอดด้วยกันเนี่ยมันต้องมีโอกาสที่จะเสียได้แน่นะครับ ถ้ามีหลอดไฟเสียการคำนวณจะผิดพลาดทันทีครับ นี่คือข้อเสียของคอมพิวเตอร์ยุคแรกนะครับ ยุคหลอดสุญญากาศ มาถึงยุคที่สองครับ คอมพิวเตอร์ยุคที่สองเรียกว่ายุคทรานซิสเตอร์ น้องๆอาจจะเคยได้ยินคำว่าทรานซิสเตอร์กันมานะครับ คำว่าทรานซิสเตอร์เนี่ยก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบหนึ่งที่เอามาใช้แทนวงจรไฟฟ้านะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งเจ้าทรานซิสเตอร์เนี่ยมีความถูกต้องของข้อมูลมากกว่าแบบหลอดสุญญากาศนะครับ อีกทั้งใช้ไฟน้อยด้วย เพราะไม่จำเป็นจะต้องมามีแสงสว่างอะไรนะครับ แล้วก็มีความเร็วมากขึ้นนะครับ เจ้าคอมพิวเตอร์ยุคทรานซิสเตอร์เนี่ยถูกพัฒนาในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ใช้งานยาวจนถึงช่วง สองพันห้าร้อยห้า มีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็ผู้ก่อตั้ง ผู้คิดค้นคอมพิวเตอร์แบบนี้ทั้งสามคนคือได้รับรางวัลโนเบลหมดเลย ถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่มากในยุคนั้นนะครับ ซึ่งอ่ะอันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ สมัยก่อน ไม่สมัยก่อนหรอก จริงๆ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีหนังอยู่นะครับ หนังเรื่องมนต์รักทรานซิสเตอร์ ไม่รู้น้องๆรู้จักกันไหมนะครับ ทรานซิสเตอร์ก็คือใช้เทคโนโลยีเดียวกันนะครับ แต่เอาไปทำวิทยุนะครับ เอาไปใช้เป็นแผงวงจรสำหรับวิทยุ เป็นเป็นเจ้าตัวทรานซิสเตอร์แบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีวิทยุในยุคก่อนนะครับ โอเค ถัดมาครับ เป็นยุคที่เรียกว่ายุควงจรรวมครับ ยุควงจรรวมเป็นยุคที่แทนที่จะเอาวงจรคอมพิวเตอร์ไปไว้บนหลอดสุญญากาศ หรือไปไว้บนตัวทรานซิสเตอร์เนี่ย เขาบรรจุวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดมากๆ เข้ามาเป็นแผ่นที่เรียกว่าแผ่นซิลิคอนนะครับ แผ่นแบบนี้ ถ้าเราเคยลองงัดแงะแกะเกาพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เราจะเจอไอ้เจ้าแผ่นแบบนี้อยู่เต็มบอร์ดไปหมดนะครับ ซึ่ง แผ่นแบบนี้เขาจะเรียกว่า ไอ ซี หรือว่าชิปนะครับ เจ้า ไอ ซี เนี่ยมันเป็นแผงวงจรที่มีความละเอียดซับซ้อนนะครับ เอาวงจรเข้าไปบรรจุได้หลายร้อยชิ้นนะครับ แล้วก็ มี ความน่าเชื่อถือสูงมากนะครับ เพราะว่า จะไม่มีปัญหาเรื่อง ข้อมูลผิดพลาดเลยนะครับ คือมีแหละครับ แต่ว่า โอกาสจะเกิดขึ้นมันน้อยมากนะครับ คือหนึ่งในยี่สิบสามล้านชั่วโมง คือพูดภาษาบ้านๆก็คือไม่มีนั่นแหละนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กลงนะครับ ราคาถูกลงแน่นอน แล้วก็ใช้ไฟฟ้าน้อยลงนะครับ เพิ่มเติมข้อมูลให้ครับ ยิ่งคอมพิวเตอร์มีขนาดเล็กลง จะยิ่งใช้ไฟฟ้าน้อยลงครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า เก้าสิบ นาโนเมตร สามสิบ นาโนเมตร เวลาที่มี ซี พี ยู ออกใหม่ ถ้าน้องๆคนไหนติดตามข่าวคอมพิวเตอร์นะครับ นั่นหมายความว่าเทคโนโลยีการผลิตเจ้าชิปของคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะเล็กลงเรื่อยๆ แล้วมันจะยิ่งใช้ไฟฟ้าน้อยลงนะครับ เป็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่งทางเทคโนโลยีนะครับ ต่อมายุคที่สี่ครับ เรียกว่ายุค วี แอล เอส ไอ ครับ ตรงนี้ผิดนะครับ ตรงนี้ต้องมีตัว V ด้วยนะฮะ วี แอล เอส ไอ นะครับ วี แอล เอส ไอ ย่อมาจาก Very Large Scale Integration ครับ มันคือ ไอ ซี จำนวนมากๆ เอามาลงในแผ่นซิลิคอนแผ่นเดียวนะครับ มันจะเหนือชั้นกว่ายุควงจรรวมไปอีกนะครับ แทนที่จะมีหลักร้อยวงจรเนี่ย ในแผ่นชิปหนึ่งแผ่นเนี่ยมีเป็นล้านวงจรครับ ซึ่ง ซี พี ยู ในยุคปัจจุบันที่เราใช้งานอยู่ เป็นยุค วี แอล เอส ไอ ครับ เจ้ายุค วี แอล เอส ไอ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เขาวัดความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เทคโนโลยีนะครับ ในระดับนาโนเมตร อย่างที่พี่บอกนะครับ แล้วก็ยิ่งเล็กลง คอมพิวเตอร์ยิ่งเร็วขึ้นนะครับ คอมพิวเตอร์ในยุคนี้ ตัว ซี พี ยู เขาก็จะจะเรียกว่า ไมโครโปรเซสเซอร์ นะครับ ก็คือ ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น นะฮะ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี นะครับ ยี่ห้อ ซี พี ยู เหล่านี้เป็น ซี พี ยู ในยุค วี แอล เอส ไอ หมดแล้วนะครับ แม้กระทั่งสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันครับ ก็ยังอาศัยเทคโนโลยีแบบ วี แอล เอส ไอ เนี่ยอยู่นะครับ ซึ่งตัว วี แอล เอส ไอ เนี่ย พูดง่ายๆว่าเป็นเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับ ส่วนยุคที่ห้าครับ เรียกว่ายุคเครือข่ายนะครับ ยุคเครือข่ายจะเป็นยุคที่ไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยีการผลิตคอมพิวเตอร์นะครับ แต่เป็นยุคที่คอมพิวเตอร์ อาศัยการเชื่อมต่อกันเป็นวงเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นวงแลน วงอินทราเน็ต หรือวงอินเทอร์เน็ตนะครับ ทั้งหมดนี้คือ ห้า ยุคของคอมพิวเตอร์ที่พี่อยากให้น้องๆทำความเข้าใจไว้นะครับ ซึ่งข้อสอบเนี่ยมักจะออกให้เรียงลำดับยุคนะครับ นี่คือตัวอย่างข้อสอบที่น้องๆอาจจะเจอนะครับ ข้อใดเป็นการเรียงลำดับวิวัฒนาการของวงจรคอมพิวเตอร์จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ข้อกหลอดสุญญากาศ วงจร ไอ ซี ทรานซิสเตอร์ วงจรรวมความจุสูง ข้อขอ ทรานซิสเตอร์ หลอดสุญญากาศ วงจร ไอ ซี วงจรรวมความจุสูง ข้อคอ หลอดสุญญากาศ ทรานซิสเตอร์ วงจร ไอ ซี วงจรรวมความจุสูง และข้องอ ทรานซิสเตอร์ วงจร ไอ ซี หลอดสุญญากาศ วงจรรวมความจุสูง ตอบข้อคอควายนะครับ หลอดสุญญากาศมาก่อน ทรานซิสเตอร์ อันดับสอง ไอ ซี อันดับสาม และวงจรรวมความจุสูงอันดับสี่ และก็เครือข่ายอันดับห้านะครับ ดังนั้นถ้าเราทำความเข้าใจว่าคอมพิวเตอร์แต่ละยุคมีพื้นฐานการทำงานมายังไง เราจะตอบข้อนี้ได้ไม่ยากเลยครับ พี่ก็อยากให้น้องๆเรียงลำดับให้ถูกต้องแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ว่าตอนหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไรครับ ตอนนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ